I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
อ่าก็ ยินดีต้อนรับสู่ part ที่สามของเรานะครับ วันนี้ part ที่สามจะพูดถึงในเรื่องของฝาบน เนี่ยแผ่นตัวเนี้ยก็คืออันนี้เดี๋ยวผมต้องเกริ่นนิดนึงว่าตัวเคสตัวเนี้ยมันเคยผ่านการโมมาแล้ว โดยที่ฝาบนเนี่ย ที่จริงมันจะเป็น body เดิมของมัน n200 เนี่ยมันจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กปิดทับหมดใช่ไหมแล้วก็จะมีรูพัดลมทีนี้ผมตัดออกหมดแล้วก็ตัดฝาใหม่ มาติด อ่าทีนี้ พอผมอยากจะเปลี่ยนดีไซน์คือมันถอดออกไม่ได้ ก็คือต้องแก้งาน ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าความเป็นมาเนี่ยหรือว่าเทคนิคที่เราจะแก้งานของตัวเราเองเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะใช้อะไรแนวไหนบ้างนะ โอเคเดี๋ยวจัดมุมกล้องแป๊บหนึ่งแล้วก็มา ลุยกันแล้วกันนะ อ่ะ โอเคเช็คเรียบร้อย ทีนี้มาเข้าเรื่องก็คือ อย่าง ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้เป็น แผ่นแกนตัวแรก ที่เรายังไม่ได้แก้งานนะครับถ้าเราจะตัดออกหมด แล้วก็ ทำใหม่ บางทีสัดส่วนอย่างช่องเนี่ยตัว Back ไอ โอ เนี่ยมันอาจจะเลื่อน หรือเพี้ยนดังนั้นผมก็เลยคิดว่าตัวแผ่นแกนน่ะเราก็ยังจะใช้ตัวเดิมอยู่นะครับแล้วเราก็มาแก้พวก ตัว ช่องพวก การ์ดจอหรือว่า field port อะไรเงี้ยอันนี้คือเจาะใหม่นะแล้วก็อันนี้คือขยายร่องปกติมันจะร่องเนี่ยประมาณเนี้ย เพื่อที่ใส่การ์ดจอวางอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนการ์ดจอเป็นวางอย่างนี้ อย่างนี้นะอ่ะก็เลยต้องปาดตัวนี้ออก อ่ะทีนี้ก็เลยตัดแผ่นใหม่มาเป็นสามมิล สามมิลอันนี้ นะ เจาะรู field port ไว้เรียบร้อย ตรงกัน โดยเราก็วาง ลงไปในร่องเก่า เห็นร่องไหมฮะ ตัวนี้ อ่าวางทับลงไป แวบ อ่ะ ทีนี้เราก็ได้ ช่องใหม่หมดละ โดยที่ตรงนี้ก็เป็นรู fuse port เหมือนเดิมช่อง Back ไอ โอ ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้เพี้ยนไปไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มา เริ่มประกอบกันเลยนะฮะโดยชิ้นแรกผมจะใส่ fuse port เข้าไปก่อน อัดเข้าไปในรูเนี่ย อ่ะปึ๊บยึดให้เรียบร้อย ชวบ โอ้ แข็งเหลือเกิน อ่ะ สมมติใส่ไปแล้วแล้วกันมันล็อกยากอ่ะมาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปตัวนี้เป็นขายึดการ์ดจอ ขายึดการ์ดจอชิ้นแรก เราก็ผมเจาะรูเอาไว้เรียบร้อยแล้วพวกรูอะไรต่างๆเนี่ย เราก็อันนี้ ชวบยึดลงไปโดยใช้อะคริลิกสิบมิล ชึบ อ่ะ เราก็ได้ขายึดการ์ดจอหนึ่งฝั่ง นะครับเดี๋ยว เราก็เอาขายึดการ์ดจออีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ พร้อมที่ใส่ กระบอกน้ำชวบอ่ะ เราก็มาใส่ลงไป ตามรูที่เราเจาะ mark ไว้แล้ว นะ โอเค อึ๊บ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่น็อตหมดนะอย่างที่บอกเดี๋ยวมันก็รื้อถอดอยู่ดีใส่แค่ใช้งานไปก่อน อ่า โอเค อ่ะสามตัวแล้วกัน อ่ะ ก็จะได้ ขายึดการ์ดจอสองฝั่งแล้วก็อันนี้ที่ใส่กระบอกน้ำนะเดี๋ยวจะเอากระบอกน้ำมาใส่ เพราะว่าเราฝัง fuse port ลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหมเราก็เอากระบอกน้ำฝังเข้าไปในรูนี้ อ่าทีนี้เราก็ได้ ถังพักน้ำวางข้างบน นะครับตรงรู อ่ารูพวกเนี่ยไอ รูอะไรดีอะ รูอ่ารูน็อตนะผมก็ตะ คือ เจาะให้มันใหญ่หน่อยแล้วเราก็ตาบเกลียว ตาบเกลียวของขนาดเท่า fitting อ่ะหนึ่งทับสี่ แล้วก็เลือก fitting ที่มันมีร่องตรงกลางเพื่อจะไม่ให้มัน ไม่ให้มันชนกับหัวน็อต เราก็ไข fitting ปิด อ่ะเราก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งคือเอามาบังรูเอามาบังตัวน็อตอ่ะนะให้มันเห็นเป็น fitting แทน อย่างนี้ แวบ แวบ อ่าโอเค ทีนี้ จบละ คือตัวนี้เป็นโครงฐานที่จะเอาไว้ใช้สำหรับยึดการ์ดจอนะ มาดูในส่วนของการ์ดจอ อันนี้เป็นการ์ดจอ test การ์ดจอ test แล้วก็ส่วนอันนี้ ขายึดการ์ดจอ ใช้อะคริลิกสามมิลสามแผ่นประกบกัน อ่า เหมือนเดิม ก็คือ มีดีไซน์อะไรก็ใส่เข้าไป โดย เรายึด การ์ดจออันนี้ก่อน เสียบขาเข้าไป ตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบว่าเอาไว้หนีบนะ ฝั่งนี้เอาไว้หนีบ ใส่ขาการ์ดจอเข้าไป แวบ อึ๊บอ่ะ พอใส่เสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้มันจะมีเนินออกมา เราก็หนีบ ขันน็อต ฝั่งนี้ ก็เหมือนกัน แชวบ นะครับ อึ๊บ อ่ะน็อตไป แล้วก็ไข ไขล็อกการ์ดจอ ก็ไม่ได้เอาแน่นมากนะ เอาให้มันอยู่ เราก็จะได้ใส่การ์ดจอลงไป อย่างนี้แชวบเห็นไหมฮะ อ่า ได้อารมณ์เหมือนแบบว่า ใส่ อุปกรณ์ลงไป เท่ๆ ทีนี้เราจะยึดตัวการ์ดจอเนี่ย ผมใช้ท่อ สิบสอง มิล สิบสอง มิล ที่จริงจะเป็นเลสแต่ว่าอันนี้อุปกรณ์ไม่พอ เอาอะคริลิกไปก่อน เอาเศษอะคริลิกเนี่ย เสียบเข้าไปจากท้าย ใส่แกน ใส่ ทะลุไปเลย ปึ๊บ อาจจะยากนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ โอเค สองฝั่ง ใส่สองฝั่ง ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง แชบโอ้แน่นเกิน ปึ๊บ อ่ะ สมมติเอาเป็นว่า ใส่ได้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะช้า นะ เนี่ย อารมณ์มันก็จะประมาณนี้คือการ์ดจอจะวางห้อย เดี๋ยวผมขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เออ ถอดกล้องก่อน แป๊บ อ่ะ นี่มันจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับฝาบนก็ เสร็จเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากรายละเอียด ก็เทคนิคคือการห้อย เอาท่อมาห้อย แล้วก็ตัว fuse port fuse port กับกระบอกถังน้ำเนี่ยนะครับ เอาไว้ต่อน้ำลงมาเพื่อจะได้ไม่กินพื้นที่ของข้างในข้างในเคสนะครับ ส่วนการ์ดจอก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนิดหน่อย ก็ดู ดูแล้วก็ลองพลิกแพลงดูแล้วกันว่าเราชอบสไตล์อะไรแบบไหนนะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปแล้วกัน part นี้สรุปเร็วมากนะครับ ขอบคุณครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out.